สวัสดีครับทุกคนผมสวนรวยแล้วร้อยล้านนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา ทำคลิป มาดู vlog หนึ่งวันของผมกับคุณยายน้อยครับ วันนี้ผมมาอยู่กับคุณยายน้อยที่จังหวัดลำปางนะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสามธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะ เวลาเจ็ดโมงสิบเอ็ดนะ ตอนเช้าอุณหภูมิหนาวมาก สิบสี่องศา สิบสี่องศา แล้วตอนเช้านี้ผมจะไปทำบุญให้คุณตาลงนะ ที่วัดใกล้ๆนี้เลย เดี๋ยวเราออกเดินทางไปกันเลย แล้วเราก็จะไป เดินออกกำลังกายต่อนะครับทุกคน แล้วก็ไปบ้านคุณยายสงวนนะ เดี๋ยวเราติดรอติดตาม vlog วันนี้ของผมนะครับ ถึงวัดแล้ว
พระองค์พร้อมด้วยลูกหลานทุกผู้ทุกคนได้นำจตุปัจจัยไทยทานข้าวน้ำโภชนาหาร ดอกไม้ธูป
ตอนนี้นะครับเรามาเดินออกกำลังกายกับคุณยายน้อย รอบหนึ่งเจ็ดร้อยเมตร สามรอบ สองกิโล หนึ่งร้อยเมตร หรือ สองจุดหนึ่งกิโลนะครับ ไป ร้อยเมตร แล้วรอบสอง รอบสอง ใช้เวลา รอบสองใช้เวลา สิบเอ็ด นาที
แต่ก็
สิบเอ็ด นาที
คิดจะได้
สิบเอ็ด นาที รอบแรก สิบสอง นาที รอบหนึ่ง รอบแรก สิบสอง นาที รอบสอง สิบเอ็ด นาทีนะครับ
ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสองเริ่มรอบสามดูซิรอบสามใช้เวลากี่นาที
รอบนี้นะครับ คุณยายน้อยใช้เวลาไปทั้งหมด สิบเอ็ด นาทีนะครับ รอบที่หนึ่ง สิบสอง นาที รอบที่ รอบที่สอง สิบเอ็ด นาที รอบที่สาม สิบเอ็ด นาที
มันนี่
รวมทั้งหมดกี่นาที รวมทั้งหมด สามสิบสี่ นาทีนะครับ สามสิบสี่ นาทีนะ วันนี้ยายน้อยใช้เวลาทั้งหมด สามรอบ สามสิบสี่ นาทีนะครับ คุณยายน้อย
ถ้าเขาบอกชี้เนี่ยเขาก็เขาก็มาถึงละเพื่อแบบ
บวกลบ ลบเวลาเข้าห้องน้ำไปแล้วนะครับ
ดึงข้างครับ
แม่น้อยกำลังมาเก็บผักที่บ้านคุณยายสงวนนะครับ
ดึงอ่ะดึงเข้ามาเอามา
นี่นะครับผมกลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ หลังจากไปแวะบ้านคุณยายสงวนกินอาหารเช้านะ แล้วตอนนี้ก็กินอาหารเที่ยงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดผมกันนะครับ ผมยาวมาก ผมยาวมาก เดี๋ยวผมจะไปตัดผมนะครับ ขอจบคลิป vlog หนึ่งวันกับคุณยายน้อยเพียงเท่านี้นะครับทุกคน และคลิปนี้ก็จะลงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายของปี ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สุขสันต์วันปีใหม่ วันปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สวัสดีครับทุกคน ขอลาไปก่อนนะครับ